แหง มา wianghaeng แหล่งชิดติดพม่า ไม่เคยมาเยี่ยมยามก็ถามไถ่เป็นครั้งแรกนะครับไม่เคยมานะครับ ไม่เคยมาเยี่ยมยามก็ถามไถ่ถามว่าไปทางไหนไปอย่างไร พอเข้าใจล้อก็หมุน ลุ้นโค้งเคี้ยว ทางขึ้นเขาเราขึ้นจนมึนหัว ไม่ตื่นกลัวแน่วแน่แต่ก็เสียว ทางแคบๆ ทอดสายไปดายเดียว ทางเปลี่ยวๆ ปลายดอยเมฆลอยนวล เมือง wianghaeng เล็กๆแลสงบ สงบ มหาราชนักรบ พระนเรศวร ประวัติศาสตร์จารไว้จากปลายทวน อยากชี้ชวนชาวไทยให้ชื่นชมครับ อยากชี้ชวนชาวไทยให้ชื่นชมครับ